นะคะที่กำลังมองหารถเก๋งอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ที่มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็ม Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo คันนี้นะคะ เครื่อง หนึ่งพัน ซีซี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดีไซน์ภายนอกนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปจากรุ่นก่อนชัดเจน ตัวรถจะดูทันสมัยขึ้น ด้วยแนวการออกแบบ V-Motion ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Nissan ข้างหน้าเป็นโครเมียมตัดด้วยสีดำ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running แบบเส้นโฉบเฉี่ยว ล้อมาพร้อมยางใหม่ สิบห้า นิ้วทั้ง สี่ เส้น และแต่งด้วยแม็กก้านทีสีทอง กระจกด้านข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย ไฟท้ายลักษณะโฉบเฉี่ยวตามเอกลักษณ์ของนิสสัน และมีกล้องมองหลังมาให้ด้วย ห้องโดยสารเป็นเบาะผ้าสีขาวตัดดำอย่างลงตัว อันนี้นะคะก็จะเริ่มต้นการขับขี่ด้วยระบบ push start ซึ่งมีความพิเศษตรงที่ปุ่ม push start จะอยู่บริเวณคอนโซลกลาง มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้ว ที่พิเศษของรุ่นนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับความปลอดภัยแบบเต็มเปี่ยม กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และมีระบบเตือนก่อนชน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เตือนรถออกนอกเลน และเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาสำหรับแอร์สามารถปรับทิศทางได้ และใช้การปรับอุณหภูมิแบบ manual ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo คันนี้นะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะอาชีพไหน พิเศษสำหรับลูกค้านอบออโต้คาร์เท่านั้น จองวันนี้ลดทันที หนึ่งหมื่น บาท ซื้อรถซื้อความสบายใจต้องที่นอบออโต้คาร์